สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเก็บหมากม่อนเด้อ มาพ้อกับแม่ทองมาในแชนแนลอีกแล้ว มื้อนี้เฮาสิเก็บหมากม่อนไปเฮ็ดไวน์ไว้กินสงกรานต์ ทำไวน์มัลเบอร์รี่ไว้กินสงกรานต์ หมากม่อน หมากม่อนกับเอิ้นแบบหนึ่งกะมัลเบอร์รี่ คือหมากม่อนเฮาเลี้ยงไหมนั่นแหละ เอกลักษณ์ของมัน โอ้ย เฮาเก็บได้หลายแล้วนี่ เอกลักษณ์ของหมากม่อนก็มีรสหวาน รสเปรี้ยวหวาน สีแดง สีเขียว สีดำ เฮาเก็บได้หลาย โอ้ ใส่มีแว่นตานำ ลูกม่อนเฮาก็มากินหน่วยดิบ หน่วยสดก็ได้ เฮาเฮ็ดน้ำมัลเบอร์รี่ก็ได้ เฮ็ดแยมก็ได้ เอาเฮ็ดสีย้อมไหม สีธรรมชาติก็ได้ ที่นา ที่นาคนสิตัดลงอีก ตัดลงเก็บง่าย หมากม่อนเฮาไปเฮ็ดสีย้อมไหมก็ได้ สีย้อมไหม สีธรรมชาติ เอาไปกินก็เป็นยา มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันโรคมะเร็ง ไปเฮ็ดน้ำลูกหม่อนกิน ไปทำเฮ็ดไวน์ ทำไวน์ไปกินสงกรานต์ วิตามิน มีแร่ธาตุหลายอย่าง ลดน้ำตาลในเลือด เหมาะกับผู้กำลังลดน้ำหนัก ผู้ใดกำลังลดน้ำหนักก็กินลูกหม่อนเด้อค่ะเด้อ แต่กี้เลี้ยงไหม เลี้ยงไหมบ่มีผลไม้กิน เก็บใบหม่อนไปให้ไหมก็เก็บกินหมากม่อนคู่มื้อ แก้อืดท้องได้ดีเด้อค่ะ ท้องผูกนี่ กิน ถ้าบ่เชื่อกินเลย มื้อหนึ่งนี่ โอ้ย ตดอยู่เบิดมื้อเลย หายอืดท้องหายหยังเลย กินได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง กินได้ทั้งเล็กเล็กเล็กน้อยกินได้ บ่มีพิษ ยามมื้อแลงพาหลานกินคู่มื้อ กินลูกหม่อน ได้หลายแล้วนี่ สวนก็มีหลายอย่างเด้อค่ะพี่น้อง มีอีบุก มีอีหยัง มีเบิดแหละ ข่าคือข่าเหลือง ผักม่อน โอ้ ต้นนี้คือแดดแท้วะ มักคลิปนี้ ชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ยามมื้อแลงพาลูกหลานย่างกินหมากม่อน อร่อย หน่วยบักใหญ่เลยค่ะ เกือบทอโปมือ เอาละก็กินคู่มื้อคู่มื้อหมากหม่อน อร่อย นะ อร่อยบ่ละ กินทุกวันเลย ถ้ามีต้นหม่อน เราก็กินแต่ลูกหม่อน